กราบสวัสดีผู้ฟังสปอยที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าแร็กนาคิมสันหรือตำนานนักล่ามังกร คลิปนี้อาจมีเนื้อหารุนแรง 18 บวก เด็กน้อยที่ยังกรอกน้ำให้แม่ยังไม่เป็น ควรได้รับคำแนะนำนะครับ เริ่มเรื่องมาพบกับผู้ชายหัวขาวกำลังยืนประชันหน้ากับมังกรอยู่สบตากันแป๊บๆเหมือนไอ้ตะลุงผมขาวเนี่ยจะปล่อยพลังอะไรบางอย่างใส่มังกรทำให้มังกรธรรมดากลายเป็นมังกรแช่ฟิตแล้วก็แตกออกมีเสียงดังเพลงพอทำการแช่ฟิตมังกรเสร็จแล้วเนี่ยก็หันหลังแล้วพูดว่าต้องแกร่งกว่านี้ต้องแกร่งมากกว่านี้ <laughs> โทษทีผมเพิ่งดูจบมันเข้าเส้นนะเนาะตัดภาพมาที่มีผู้ชายใส่เซ็ตพันยืนวัดเวทกับมังกรอยู่ผลสรุปก็คือไอ้หมอนี่ทำอะไรมังกรไม่ได้เลยแถมเจ็บฟรีอีกต่างหากระหว่างที่กำลังจะโดนมังกรเอาไปทำซอยจุก็ได้รับความช่วยเหลือจากน้องตัวเล็กฟันทีเดียวตายไอ้หัวขาวก็คือพระเอกชื่อแล็กนาส่วนน้องตัวเล็กมีนามว่าเลโอแล็กนาเอ่ยขอบคุณเลโอน้องก็เลยสวนกลับไปว่าเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นสิแล็กนาเวลาจะชมฉันน่ะต้องทำยังไงพระเอกได้เอามือไปลูบที่หัวของเลโอแล้วบอกขอบคุณเลโอตอบกลับไปไม่เป็นไรเรื่องธรรมดาพวกเราเป็นผู้พ้องกันนี่โลกใบนี้มังกรมีตัวตนมาตั้งแต่โบราณกาล เผ่าพันธุ์ปีศาจศัตรูของมนุษย์การฆ่ามีสองวิธีด้วยจิตเงินที่ปล่อยออกมาจากอาวุธเงิน หรือไม่ก็ให้แดดประเทศไทยเผาตายห่าทั้งคู่ก็ช่วยกันปิด quest สำเร็จและชวนกันกลับเมืองไปรับเงินในเมืองน้องเลโอมีชื่อเสียงเลื่องลือที่มีแผลบนใบหน้าถูกเรียกขานว่าเทพมังกรเลโอนิก้าทั้งที่ตัวอย่างเล็กจัดการมังกรด้วยตัวคนเดียวมากกว่า50ตัวและเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองโลนาเบล่าจากนั้นทั้งสองก็ได้พากันไปหาอะไรกินแต่อยู่ๆเลโอก็บ่นอยากกินเนื้อแลกหน้าก็บอกว่าคืนนี้เดี๋ยวทำให้กินนะแล้วได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลโอเพื่อเก็บภาพการเติบโตของเลโอเป็นความทรงจำน้องเลโอก็บ่นใหญ่เลยถ่ายแล้วนะแลกหน้าระหว่างที่กำลังมีความสุขก็มีคนมาขัดจังหวะทั้งคู่ก็ได้แต่งงว่ามันเป็นใครมันก็เลยบอกว่าฉันไงไซคูชาวล็อก ชาวลุกอันดับ2รองจากเธอเลโอแต่ทั้งคู่ก็ยังนิ่งทำมันเอาช็อกเลยหลังจากนั้นมันก็เดินเข้ามาพูดกับพระเอกว่าไอ้คนไร้ฝีมือแต่ดันมาจับคู่กับเทพมังกรไอ้สัมภาระคุงไอ้ตัวถูกสาปทำเอาน้องเลโอขึ้นเลยน้องเลโอได้พูดขึ้นว่ามีใครอยากไปกับฉันไหมเดี๋ยวฉันจะมอบเงินทองและชื่อเสียงเป็นรางวัลตอบแทนแต่ก็มีแค่แลกหน้าคนเดียวที่ยืนการว่าจะไปกับเลโอจนสุดฝั่งก็เพราะแบบนี้เลโอถึงรักแลกหน้าทั้งคู่ก็ได้ชวนกันกลับและบอกให้แลกหน้าอาบน้ำให้ด้วยนะไซคุดบอกอยากเสือสายตาเจ้าของบักกันนี่คือได้อาบน้ำกับเทพมังกรหลังจากนั้นแลกหน้าก็ได้มาซุ่มซ้อมคนเดียวในป่าตัวพระเอกเนี่ยไม่มีพรสวรรค์ในการเป็นนักล่ามังกรเป็นทางเดินให้เลโอยังไม่ได้เลยกว่าจะเป็นได้ก็คงโดนมังกรฆ่าตายไปก่อนแต่ก็อยากเป็นประโยชน์ให้เลโอระหว่างนั้นตาลุงแช่แข็งก็ได้โผล่มาพร้อมกับเอ่ยวาจาปากสุนัขบอกว่าพระเอกจะต้องสูญเสียทุกอย่างโดยเฉพาะคนรอบตัวพร้อมกับมีภาพบ้านเมืองที่พังทลายและภาพน้องเลโอที่กำลังจะสิ้นใจได้กล่าวขอโทษพระเอกเป็นครั้งสุดท้ายพระเอกก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นก็คงคิดว่าภาพที่เห็นเป็นเพียงแค่ความฝันจู่ๆก็ได้ยินเสียงตาแก่พูดทิ้งท้ายว่าอีกไม่นานทั้งคู่ก็ได้พากันไปซื้อของในเมืองแลกหน้าก็ได้ถามกับเลโอว่าทำไมไม่กินเนื้อที่นั่นไปเลยแลกหน้าก็เลยบอกก็เพราะว่าเมนูผักที่นั่นมันมีน้อยเลโอก็หน้าบูดไม่เอาผักเลโอก็เลยขอเป็นสเต็กวันพรุ่งนี้ก็ขอเป็นเนื้อสุกวันต่อมาก็ขอเป็นเนื้อแรเนะแลกหน้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่จะใส่ผักชิ้นเล็กๆลงไปในสเต็กแทนหลังจากกินข้าวกินปลากันเสร็จก็ได้พากันเข้านอนแลกหน้าได้มองดูการเติบโตของเลโออย่างอ่อนโยนวันต่อมาก็ได้ไปที่กิลด์นักล่ามังกรแต่ผลปรากฏว่าไม่มี quest ให้ล่ามังกรแม้แต่ quest เดียวทั้งคู่ได้ชวนกันออกไปนั่งข้างนอกแลกหน้าบอกกับเลโอว่าถึงเวลาต้องตัดผมแล้วนะผมเริ่มยาวแล้วก็ได้ชวนกันกลับมาตัดผมที่บ้านระหว่างที่กำลังตัดผมกันมุมกล้องไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่จู่ๆภาพที่เห็นในวันนั้นก็ได้โผล่ขึ้นมามันเหมือนเป็นภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าเลโอก็ได้ถามกับแลกหน้าว่าเสร็จแล้วหรอนั่นจึงทำให้แลกหน้ามีสติกลับคืนมาได้ตอบกลับไปว่า ใกล้เสร็จแล้วล่ะเลโอแต่ตัวพระเอกก็ยังนอนฝันถึงเรื่องราวเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนฝันถึงแฟนเก่าวันถัดมาแลกหน้าก็ได้มาซ้อมดาบอยู่ที่ประจำคนเดียวเช่นเคยพร้อมกับมีภาพเสียงของตะลุงหัวสีขาวตามหลอกหลอนทำให้พระเอกกวัดแกว่งดาบอย่างบ้าคลั่งตัดภาพมาที่กลุ่มปาร์ตี้ของบักไซคูกำลังคิดเรื่องที่มังกรเคลื่อนไหวผิดปกติกลุ่มมังกรมีการเคลื่อนย้ายไปทางทิศตะวันออกเพราะแบบนั้นจึงทำให้ไม่มี quest หลงเหลือเลยถ้าพูดถึงทางตะวันออกโลน่าพี่เอลมีความเป็นไปได้ต่ำเพราะว่าที่นั่นไม่โดนความเสียหายของมังกรมาเป็นเวลา10 ปีแล้วเลโอก็ได้บอกกับแลกหน้าว่าถ้ามังกรอยู่ที่นั่นเราก็ไปล่าแล้วแวะหาเค้กกินกันดีกว่าแลกหน้าไม่ได้ตอบกลับกำลังคิดว่าภาพนั้นคืออะไรฝันเหรอแต่เหมือนไม่ใช่ความฝันเลยแล้วตาแก่นั้นล่ะเป็นผีหรือภาพลวงตาเลโอจึงได้เรียกสติกลับมาอีกครั้งนี่พ่อหนุ่มเป็นอะไรไปหลายวันมาเนี่ยดูแปลกๆนะขอบตาก็ดำมือก็มีแต่รอยถลอกมีอะไรทำให้ร้อนใจเหรอแลกหน้าก็ได้พูดว่าฉันจะต้องทำยังไงถึงจะเป็นกำลังให้เธอได้เลโอตอนเจอกับแลกหน้าครั้งแรกคิดว่าชายคนนี้ต้องแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอนแลกหน้าก็ได้พูดเพราะว่าตัวเองไม่ได้มีพรสวรรค์เหมือนกับเลโอเลโอจึงสวนกลับแลกหน้าไม่มีพรสวรรค์แต่จะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่และอะไรที่เป็นสาเหตุจนกว่าจะถึงตอนนั้นฉันจะเป็นคนปกป้องเธอเองเอาจริงๆพระเอกมันก็น่าสงสารนะพ่อแม่ถูกมังกรเอาไปทำผัดเผ็ดญาติมารับเลี้ยงก็โดนมังกรเอาไปทำกับแกล้มเศรษฐีซื้อตัวไปบ้านแม่งก็ยังบึ้มอีกซ้ำแถมโดนกระทืบแลกหน้าคิดว่าไม่มีใครอยู่กับคนที่เหมือนถูกสาปได้อยู่ใกล้ทุกคนก็ต้องตุยและแล้วเลโอก็ชักชวนพระเอกมาเป็นนักล่ามังกรพระเอกจึงบอกไปว่าถ้าอยู่กับฉันเธอจะต้องตุยนะเลโอสวนกลับฉันไม่ตายหรอกเห็นแบบนี้ฉันก็แข็งแกร่งนะพระเอกก็ได้ต่อสู้ร่วมกับเลโอเป็นครั้งแรกมีแต่ความลังเลและความหวาดกลัวเลโอเลยกด skill หนึ่งโชว์ไปหนึ่งทีปัจจุบันเลโอก็ได้ถามอีกครั้งว่าคิดว่าตัวเองยังถูกสาปอยู่ไหมไม่ได้คิดแล้วแค่อยากอยู่กับเลโอให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็พอพระเอกก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นอีกแล้วและรู้ได้เลยว่าอีกไม่นานจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและวันนั้นก็มาถึงในเมืองเกิดไฟครอบทั้งเมืองพระเอกตกใจภาพที่อยู่ตรงหน้าเพราะว่ามันเหมือนกับในความฝันแลกหน้าบอกเลโอว่าเราต้องรีบหนีแล้วแต่เลโอยิ้มรับแล้วบอกว่าไม่เป็นไรฉันไม่ตายหรอกมีมังกรชั้นสูงตัวมหึมาบุกเข้าโจมตีเมืองเหล่านักล่ามังกรถูกฆ่าล้มตายอย่างง่ายดายแลกหน้าจึงฉวยโอกาสนี้โจมตีจากด้านหลังต้องจัดการมันเพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตที่โหดร้ายสรุปก็คือดาบแตกโดนสวนตกน้ำไปตอนที่แลกหน้ากำลังจะจมได้มีภาพจากอนาคตหลั่งไหลเข้ามาแลกหน้าในอนาคตสูญเสียเลโอจึงเริ่มการล้างแค้นอย่างบ้าบิ่นฝึกฝนตัวเองจนถึงขีดจำกัดระหว่างทางก็มีพวกพ้องเข้ามาแต่ก็มีแค่แลกหน้าที่รอดมาได้คนเดียวตลอดฉากนี้จะเฉลยว่าลุงคือตัวตนแลกหน้าในอนาคตซึ่งแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งพอจะสู้กับราชามังกรได้เลยแต่กลับปกป้องสิ่งที่สำคัญไว้ไม่ได้ แลกหน้าในปัจจุบันเลยบอกว่า งั้นก็เอาพลังมาให้ฉันสิตอนนี้เลยแลกหน้าจึงได้รับพลังที่ถ่ายทอดมาจากตัวเองในอนาคต ตัวแลกหน้าได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับดาบเงิน และได้เริ่มการต่อสู้ด้วยจิตเงิน แม้แต่เลโอผู้เก่งกาจยังถูกโจมตีจนสาหัสแลกหน้าก็ได้ตื่นขึ้นพร้อมกับพลังที่ถ่ายทอดมาจากตัวเองในอนาคต ไม่รอช้าแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าต่อสู้กับมังกรชั้นสูง และได้รับชัยชนะอย่างง่ายดายคนที่เห็นเหตุการณ์พากันตกตะลึงในความโหดหลังจากจัดการเรียบร้อยก็ได้วิ่งมาโอบกอดเลโอด้วยความรู้สึกเจ็บใจว่าถ้าตอนนั้นมีพลังแล้วก็ตัดมาที่ภาพอนาคตแลกหน้าได้ยืนคุยกับคิมสันพระเอกยิ้มรับกับสิ่งที่เลือกทำลงไป หลังจากเรื่องวุ่นวายได้จบลง เมืองก็ได้พังไปกว่าครึ่ง เกิดความสูญเสียอย่างมากมาย บักไซคูดกำลังสงสัยว่าไม่ใช่แลกหน้าที่ตัวเองรู้จักแลกหน้าก็ได้สลบไปด้วยความอ่อนล้าเลโอก็ได้รู้สึกว่าแลกหน้าคงไม่ต้องการตัวเองอีกแล้ว จู่ๆก็มีเรื่องเกิดขึ้น ป่าได้เริ่มโจมตีเมืองเลโอจึงออกไปต่อสู้โดยไม่มีความลังเล ตัดภาพมาที่พี่บึ้มมีเชฟเอาพายเนื้อแกะย่างมาเสิร์ฟแต่พายมันกินไม่อิ่มมันก็เลยจะกินมนุษย์แทน ก่อนที่น้องผมขาวกำลังจะโดนกิน ภาพก็ได้ตัดไปหาพระเอกที่กำลังโดนลากไม้รัดตัวอยู่ เลโอจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยแลกหน้า ไอ้ร่างไม้ก็ได้โจมตีสวนกลับเลโอแลกหน้าจึงสัมผัสได้และได้ตื่นขึ้นพร้อมกับพลังอันมหาศาล พอได้สติกลับมาจึงรีบมุ่งสู่เป้าหมายทันที แล้วก็เจอกับจุดหมายพร้อมกด skill 2 Rider Kick ช่วยน้องผมขาวไว้ได้ทันแลกหน้ามองหน้าน้องผมขาว จึงมั่นใจว่าคือคนที่ตามหาพอดี ถามกับน้องไปว่า